มีติ่งข้างไก่บอกว่าบูมโกงเงินค่าสร้างพญานาคไปห้าหมื่นผมบอกแล้วเรื่องเงินห้าหมื่นไปเอาหลักฐานมานะครับ
มึงให้กูแฉมึงนะ มึงให้กูแฉมึงนะ
อีปอบ
มึงให้กูแฉมึงนะ
ข้างไก่บอกว่าบูมโกงเงินค่าสร้างพญานาคไปห้าหมื่นผมบอกแล้วเรื่องเงินห้าหมื่นไปเอาหลักฐานมานะครับเพราะว่าบูมน้อยเวลาเอาเงินไปให้เขาเวลาบูมน้อยวิ่งเอาเงินไปให้เขาเนี่ยบูมจะทำคลิปไว้ทุกคนเงินห้าหมื่นไม่มีจริงครับถ้าใครมีสลิปเอามาเลยผมก็บอกแล้วผมพร้อมสู้พวกนี้มันเก่งแต่ราคาคุยแล้วก็เงินห้าหมื่นอ่ะมันอุปโลกขึ้นมาไงครับเรื่องเงินห้าหมื่นมันอุปโลกขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาปั้นปั่นเป็นกระแสไงครับปั่นเป็นกระแส นะครับมันเอาเรื่องเงินห้าหมื่นปั่นเป็นกระแสเงินห้าหมื่นไม่มีอยู่จริงครับเงินห้าหมื่นไม่มีอยู่จริงแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียวครับบูมน้อยขอสาบานต่อหน้าฟ้าดินว่าไม่เคยโกงเงินในการสร้างองค์ปู่พญานาคแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียวครับนำส่งทุกบาททุกสตางค์บูมเป็นคนที่ซื่อเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไม่เคยกินเงินบริจาคแม้แต่บาทเดียวครับ จริงๆผมไม่เคยกินเงินบริจาคแม้แต่บาทเดียวเวลาผมไปหาเขาผมถ่ายคลิปไว้นะครับ ผมถ่ายคลิปไว้ เวลาผมไปหาเห็นไหมครับถ้า เอฟ ซี ติดตามผมตั้งแต่ผมอยู่บ้านกกอก เวลาผมไปถ่ายคลิปใครใช่ไหมครับผมก็จะไอเวลาผมเอาเงินไปให้เขาผมผมก็จะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานผมรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งผมต้องออกมาจากจุดนั้นและผมรู้อยู่แล้วว่ายูทูบเบอร์ต้องถล่มผมผมก็เลยกันบอดตัวเองไว้ให้บริสุทธิ์ใจให้โปร่งใสที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากคิดด้วย นะครับว่าชีวิตของบูมน้อยไม่มีอะไรที่มีผมชีวิตผมไม่มีเบื้องหลังครับมีแต่คุยเบื้องหน้าอย่างเดียว นะครับถ้าเบื้องหลังเอาหลักฐานมาครับไม่เคยครับ ชีวิตผมไม่เคยเป็นแบบนั้น นะครับเหมือนกับที่ ครอบครัวนี้แหละที่ผมก็ไปดีกับเขาด้วยนี่แหละ ที่เขาบอกว่าเขามีพระคุณกับผมนั่นแหละ นะครับ
มึงให้กูแฉ
กูเก่งมึงรู้ว่าใครฆ่าน้องมึงก็ออกมาพูดดิไอ้สัส กูเก่งมึงรู้ว่าใครฆ่าน้องมึงก็ออกมาพูดดิไอ้สัส กูไหมกูจะแฉพฤติกรรมมึงอีกพฤติกรรมมึงมีอีกเยอะที่กูจะแฉมึง พรุ่งนี้นะถ้ามึงด่ากูอีกกูแฉมึงอีกด้วย กูรู้พฤติกรรมมึงเหมือนหมดเลยนะหมดเลยนะวันสันบา กูไหมกูจะ
มึงให้กูแฉมึงนะ มึงให้กูแฉมึงนะ
อีปวก
มึงให้กูแฉมึงนะ มึงให้กูแฉมึงนะ
อีปวก
มึงให้กูแฉมึงนะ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 
อีปวก ได้เลยเรื่องข้าวเนี่ยมึงอย่าขู่ไอ้เหี้ยขู่เก่งมึงรู้ว่าใครฆ่าน้องมึงก็ออกมาพูดดิไอ้สัตว์ไอ้น้องชายเหี้ยไอ้น้องชายส้นตีนไอ้น้องชายหน้าเงินไอ้น้องชายข่มขู่พี่สาวเก่งไอ้น้องชายปิดเพจพี่สาวดีนักดีหนาเหรอ เอฟ ซี ข้างไข่มึงมาฟังกูนี่เหรอคนดีของพวกมึงอะ ปิดเพจพี่สาวตัวเอง กูเก่งมึงรู้ว่าใครฆ่าน้องมึงก็ออกมาพูดดิไอ้สัตว์ ไอ้กระลอกไอ้หน้าเงิน ไอ้หน้าหนังหี มึงกูขอฟาดมึงไอ้กระลอกมึงเป็นคนที่เหี้ยที่สุด กูไม่กูจะแฉพฤติกรรมมึงอีกพฤติกรรมมึงมีอีกเยอะที่กูจะแฉมึง พรุ่งนี้นะถ้ามึงด่ากูอีกกูแฉมึงอีกด้วย กูรู้พฤติกรรมมึงเหมือนหมดเลยนะเลยนะวัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสงสารน้องปลาจังเลย ไอ้คนนี้มันผู้หญิงผู้ชายวะ ด่าหยาบคายมาก มีหน้าหมีด้วยจ้า โอ้ยตายแล้วตายแล้ว สงสารน้องปลาจังเลย โดนด่าจนขี้แตกแล้วมั้งเนี่ย เบิดคำสิเว้า